ตะปะแถ๊ด ข้างหน้ามีข้าศึกข้างหน้ามีข้าศึก กระดึบไปกระดึบไป กระดึบมากระดึบมากระดึบมา กระดึบมา กระดึบมาเร็วๆ กระดึบมา กระดึบมาพลทหาร เร็วๆกระดึบมา ขานมา ขานมาดีๆขานมา ขานมา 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 ให้ไว เร็วๆพลทหาร เร็ว ข้างหน้ามีข้าศึก พลทหารเร็วๆมาเร็วเข้าพลทหาร ให้ไวเข้า ให้ไวพลทหารให้ไว พลทหาร พลทหารเจ้าประเทศ ข้างหน้ามีข้าศึก ขานมา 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 ให้ไวเร็ว เร็ว เตรียมความพร้อมก่อนออกรบ เตรียมความพร้อม ก่อนออกรบ เร็ว ฮึบ ฮึบ ลุยป่าหญ้าลุยป่าหญ้า ลุยป่าหญ้าเลยเร็วลุยป่าหญ้า เร็ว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 พรางตัว อำพรางตัว ลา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 เอาพรางตัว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 ไง หมอบลง โอ้ยโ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 ย อืม ไปขานมาปึ๊บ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 มาลง มาลง ปึ๊บขานมา ขานมา ขานมา พลทหารขานมาพลทหาร ให้ไวอะไรเลย ไอ้หน้าหมา ไอ้หน้าหมาเจ็ด เฮ็ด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  เฮ็ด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  สวัสดีชาวโลกกัน เออ อืม มาลง มาลง กันเลยมากันเลยไป กันเลยไป กันเลยไปฮึบ ฮึบ ฮึบ ลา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  ลาลาลา วันนี้ไปไหนวันนี้ไปเที่ยวไหน ฮึบ ฮึบ ขึ้นเร็ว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 มาขึ้นมาเอา อ่า ไป อึ๊บ ไป อึ๊บ อ่า ไป วันนี้เที่ยวไหน ไม่บอกเลย ตะปะแทด ตะปะแทดจะไปเที่ยวไหนวันนี้ หืม วันนี้ไม่ได้กินกล้วยเลยนะเราเนี่ยฮะ เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  เร็ว อึ๊บอึ๊บอึ๊บไปไป ไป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  โอ้ยฟินเว้ยเน็ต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  ตายปัง ปัง แหม ตายตายตายปัง ลิ้นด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 ิ้นปัง ปังตาย ไม่ตายอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ คานมา เอาไปคานมา เฮ้ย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  ไปวันนี้พอไม่เล่นละ จับแดด เร็ว พอยัง ฮะ <laughs> อีหน้าหมา ปัง ปัง ไม่ตายอ่ะ ฮะ ปัง อ่าอ่าชักชัก